มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดโรงแรมดังเชียงใหม่หลังเจอโควิด สั่งปิดโรงแรมดังเชียงใหม่ 14 วันนะคะ หลังเจอโควิดระบาดเป็นกลุ่มก้อนค่ะ ระดมตรวจเชื้อพนักงานทุกคน ร้านอินเทอร์เน็ตเฟรปิกก็โดนนะคะ พร้อมทำความสะอาดฆ่าเชื้อค่ะ วันที่ 13 สิงหาคม 64 ที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ นายกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เปิดเผย ว่ากรณีที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในลักษณะของกลุ่มก้อนในโรงแรมเลอเมริเดียนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถนนช้างคลานตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน 14 รายค่ะ และร้านอินเทอร์เน็ตเฟรบริกถนน วิชยานนท์ตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวน 3 ราย ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่เทศบาลเชียงใหม่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จึงเห็นควรจะปิดโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่แล้วก็ร้านอินเทอร์เน็ตนะคะเฟบริกเป็นการชั่วคราว 14 วันค่ะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีมติออกคำสั่ง 110/2564 เรื่องปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราว โดยให้ปิดสถานที่ดังกล่าวเป็นระยะเวลา 14 วันนะคะ และให้ปิดร้านอินเทอร์เน็ตเฟบริกเป็นระยะเวลา 14 วันเช่นกัน รวมทั้งให้เจ้าของสถานที่และผู้ประกอบการทำความสะอาดร้าน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นเวลาอย่างน้อย 3 วัน ให้พนักงานของโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พนักงานของร้านอินเทอร์เน็ตเฟบริกทุกคน เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด -19 หากผลเป็นลบให้กักตัวเอง 14 วัน และกลุ่มเสี่ยงต่ำให้คุมไว้สังเกตอาการ 14 วัน พร้อมทางให้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่ กำกับแล้วก็ควบคุมการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศ 2558 ทั้งนี้นะคะ เริ่มปิดตั้งแต่ 12 ถึง 25 สิงหาคม 64 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ